ไชโป๊วหวานผัดไข่อาหารที่ทำง่ายมากๆนะคะ เริ่มต้นกบก็เอาไชโป๊เนี่ยที่ได้มาล้างน้ำก่อนนะ กบมีความรู้สึกว่าเขาเอาไปตากแดดใช่ไหม มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรกบจะล้างน้ำแล้วใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำให้แห้ง อันนี้สำคัญ มันจะกว่าจะหมาดน่ะมันนาน เพราะฉะนั้นล้างก่อนเริ่มต้นเลย แล้วเราก็สับกระเทียมนะคะ เอากระเทียมแค่สองกลีบพอ เราไม่ต้องการให้กลิ่นมาตีกัน เอากระเทียมเนี่ยผัดกับน้ำมันนิดเดียวนะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ให้พอหอมๆ ใส่เจ้าไชโป๊วหวานหั่นเส้นของเราเนี่ยลงไปคั่ว คั่ว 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 คั่วให้แห้งเลยนะ มีความรู้สึกว่ามันแห้งแล้วเนี่ย มีกลิ่นไหม้กระทะนิดๆ ใส่ไข่ไก่ลงไป เติมซีอิ๊วขาวไปหน่อยตัดรสนะคะ และคั่วให้แห้งเลย จะต้องแห้งสนิทนะ อ่า แล้วมันจะได้ความหอมของการคั่วกระทะ ศาสตร์ของการทำอาหารจีนนะคะ ความหอมของการคั่วกระทะเป็นเรื่องสำคัญ นี่สำหรับความผัดของเราเนี่ย จะได้ความกรุบกรอบนะคะ ของไชโป๊วหวาน แต่ไม่หวานจัดจนเกินไป เพราะเราล้างบีบน้ำเขาออกแล้ว แต่ที่แน่ๆชัดๆเนี่ยคือความหอม ของไข่คั่ว ของไชโป๊วหวานคั่ว แล้วก็ซีอิ๊วขาว ทานกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวต้มก็ดี อร่อยมากเลยนะ